มาค่ะทุกคนวันนี้ตี้ได้สั่งสินค้าทดลองจากบริษัทดอกลิศมานะคะเพิ่งจะมาส่งนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะเนี่ยค่ะเพิ่งจะมาส่งนะคะ อันนี้คือ สินค้าทดลองนะคะนี่สินค้าทดลองนะคะ เรามาแกะกันเลยนะคะเพิ่งจะมาส่งมาดูกันว่าจะได้ตามที่เราสั่งหรือเปล่านะคะ ทุกคนมาแกะกันเลยค่ะ แกะกันเลยนะคะ แอนมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ากล่องนี้นะคะ มีแค่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่สั่งมาเยอะแล้วนะคะ นี่คือสินค้าทดลองนะคะคนอันนี้มีอะไรบ้างในซองนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้คือกาแฟมีทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ ทุกคนในนี้มีทั้งหมด ห้ารสเลยค่ะห้ารสเลยนะคะ มีอะไรกันบ้าง มีกาแฟ มีโกโก้ มีชาไทย มีชานม แล้วก็ชาเขียวนะคะ ทุกคนในซองนี้มี ห้ารสนะคะ อันนี้คือบริษัทแจกให้มากินแบบฟรีๆนะคะ ให้มาลองทานดูนะคะ เนี่ยซองใหญ่มากเลยค่ะตีว่าหน้าตีใหญ่แล้วนะคะซองนี้ใหญ่กว่าหน้าตีอีกนะคะ อันนี้คือตี้ไม่ได้เสียตังค่าสินค้าแม้แต่บาทเดียวนะคะ ทุกคน อันนี้คือบริษัทแจกฟรีนะคะ ในบริษัทมีแจกอะไรบ้างคะ มีทั้งหมด เก้า รายการเลยนะคะ เก้า แบรนด์เลยนะคะ มีคอลลาเจนนะคะ มีคอลลาเจน ผิวขาวหน้าใสนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ราคามูลค่าอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่บริษัทก็แจกให้กินแบบฟรีๆกันเลยนะคะ ตัวนี้คอลลาเจนตัวนี้ เจ็ด วันสภาพผิวเปลี่ยนผิวลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นไฟเบอร์นะคะ ดีท็อกนะคะ ตัวนี้ไฟเบอร์ดีท็อกนะคะ คนไหนที่ขับถ่ายไม่ออกก็จัดไปเลยค่ะสองซอง ตัวนี้ก่อนนอนบอกได้เลยว่าขี้พุ่งกระจายค่ะตื่นมานะคะ แต่ตัวนี้ที่ ขอนำเสนอนะคะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะคะ บริษัทแจกให้กินแบบฟรีๆนะคะ พี่ๆ คนไหนที่อยากลองนะคะ คนไหนที่อยากลอง คนไหนที่ชอบของหวานแต่ไม่อยากอ้วนจัดตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้คุมคุมหิวได้ดีมากเลยนะคะ ตัวเนี้ยคุมหิวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ ทุกคน ถ้าคนไหนอยากลองแต่ไม่อยากเสียตังค์อยากทานแต่ไม่อยากเสียตังค์อยากลองทานดูก็ทักมาสอบถามตี้ได้นะคะ เพราะว่าตี้มีแจกฟรีทั้ง เก้า รายการเลยนะคะ เก้า รายการค่ะ มีสินค้าอยู่ เก้า รายการนะคะ ที่ให้กินแบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวค่ะ แต่คุณพี่ออกแค่ค่าจัดส่งให้กับทางบริษัทแค่นิดหน่อยเองนะคะ ทุกคน คนไหนอยากได้ทักมาเลยนะคะ สินค้าทดลองเรามีแจกให้ลองทานลองกิน นะคะ ทุกคนมาสอบถามตี้ได้เลยค่ะตี้พร้อมให้คำแนะนำกับทุกคนนะคะ ถ้าคนไหนอยากลองทักมาได้เลยจ้า